เอาแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม State of Decay 2 นะครับผม เป็นเกมแนวซอมบี้นะครับ เอาชีวิตรอดนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผมเล่นไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำการ ลบ save ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทุกคลิปใหม่เราจะลงนะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็มีแฟนเพจนะครับเอาไว้ live stream สดด้วยนะครับผมทุกๆวันนะครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยพบปะสอบถามหรือสอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะครับ เอ้ยไม่ใช่เว็บไซต์นี่ Facebook Fanpage นะครับผม Packing Game นะครับผมโอเค ลุยกันเลยทีเดียวเชียว นะครับผม Replay Tutorial ปั๊บ โอเค มา ก็นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดเลมแนนนะครับหรือกล้าวนะครับทุกๆวันนะครับตอนเย็นนะครับผม จริงๆผมจะไลฟ์2เวลานะ แต่ว่าก็เรื่อยๆ โอเค ตอนนี้มันมีให้เลือกนะครับครอบครัว เชอรี่ ชิลิงชิปลิงนะครับ ก็มีมอร์แกนกับเดล เนี่ยเดลเวอร์ทุยนะครับผม โอเค แต่ละคนเนี่ยการ skill ก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างเก่งในเรื่องของ shooting เนี่ยครับผม แล้วก็วิ่งเนี่ย การวางแผนต่อสู้เนี่ย แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะ อเล็กกับเจเนี่ยครับผม ซันนี่กับเลเชอร์นะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็น สองคนนี้ดีกว่า โอ้โห เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดัง โอ้โห เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ต้องขอไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปปรับนะฮะ
Shit, shit, shit.
ให้ตายเถอะ
Keep moving. Keep moving.
เลยไปเร็วเข้า
You gotta hurry.
เร็วเข้า
Damn, what is that stuff?
อ๋อ
It's like its whole body is an open wound.
มันเป็นอะไรที่
We should keep moving. No telling how long that gate's gonna last.
ค่อนข้างจะ เราควร รีบไป
Tell me again why this was a good idea.
ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่หรอก
The army's in here. They've gotta have food to share.
โอเคครับผม We need to keep moving เนี่ยเราต้องการไปต่อ That gate won't late forward อันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับ Right let's go find some food and shelter
Agreed.
หาอาหารหรืออะไรก่อนนะครับผม โอเค โอเค ได้ Enter refuge camp ก็คือตอนนี้เราอยู่ในแคมป์แห่งหนึ่งนะครับ เอ้ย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  เอาบักเฉย เออ
There shouldn't be zombies inside the fences, right?
หัวแตกไปดิ Right
Better question?
ใช่ไหม Better question where are the people เราต้อง
Where are all the people?
ฆ่าเพราะว่าเพื่อความอยู่
No way. They can't all be gone.
รอดนะ ภาค 2 นี่
They sure left a lot of stuff behind.
ค่อนข้างทำละเอียดอยู่นิดนึงเนี่ยครับผมดีกว่าภาคแรกเยอะเลยนะฮะก็ รู้สึกว่าจะใช้เป็น Unreal Engine ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคเลยทีเดียวเชียวนะฮะผมเป็นคนชอบเล่นแนวซอมบี้อยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มันบอกให้เรากด Q เพื่อใช้ bandage นะครับในการพันแผลนะครับเนื่องจากว่าเลือดเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับโอเค กดไป เอ้ยแตกไปดิ เนี่ยเราสามารถค้นไวๆได้นะครับแต่การค้นไวเนี่ย มันอาจทำมาซึ่งเสียงนะครับทำให้ซอมบี้รู้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคเก็บไป
Keep your eyes open.
เสียบไปเลยเอ
I bet you can find a better weapon here somewhere.
อเรียบร้อย มีเสียบด้วยโคตรโหด เอาเรื่องวะ จริง ค้นหาต่อไปครับผม ไม่รู้ว่ามันจะมีของอะไรมีซอมบี้อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะฮะบรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับเหมือนเล่น Resident Evil 5 นะฮะที่ Chris Redfield กับเชื้อว่าโลมา เข้าไป สาวเป็นซอมบี้แล้ว โอเค เรียบร้อยเอ้ยยาเรียบร้อยฮะ โหดจัด บอกเลย โหดจัดจัด
Maybe my idea to explore the camp wasn't so good after all.
บางทีไอเดีย ของฉัน
Too many Z's behind us to go back now.
ก็ดีเหมือนกันนะ
Might as well keep looking around.
You should definitely find a better weapon than your knife.
รีบๆมอง หาอะไรที่มัน ใช้ได้ จริงๆเราควรจะหาอาวุธบางอย่าง ที่ดีกว่ามีดของเธอก็ได้นะ เนี่ยผมเริ่มแปลได้แล้วคุณผู้ชมเก่งปะล่ะจริงๆผมมั่วจริงๆมันก็แปลได้นะครับบางคำศัพท์ที่ มันทำให้ผมแปลได้นะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งที่ทำให้เรา
That'll come in handy.
นี่ฮะ โอเค เราเจอท่อนไม้อันหนึ่ง ซึ่งอาวุธเราพังไปแล้วนะครับ นี่ผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับผมเมื่อคืนนั่งเล่นแรมเน้นช่วงนี้ติดแรมเน้นอยู่นะครับเลมเน้น no let อะไรอะ
Look at that. Even after this long, people kept hoping to find their families again.
ดู นั่นสิ มีเว้นอยู่ตรงนั้น ด้วย
Yeah, just like Mom hoping you'd come home when she got sick.
โอเค เดี๋ยว สิ
Didn't happen either.
อ๋อ เจอกระดาษ
I had a job and a life,
I had a job
unlike some people.
Somebody had to take care of her.
อะไรมีคนไม่ชอบ ประชาชนแถวนี้ด้วยเหรอ
Sure wasn't gonna be you.
I'm not getting into this again. Not now.
มาดิหัวแตกไปสิครับ โอเค ชิวๆไป เออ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 อืมอืม เออ เออหัวแตกไปดิ เพื่อน เอาบักเฉย โอเคใช้ได้เดี๋ยวไว้ใช้ได้ โอเคครับได้เวลาไปต่อ ก็มีค่า stamina ด้วยนะครับ
What is this place?
What is this นี่คืออะไรเนี่ย
Creepy as fuck. That's what.
อ๋อใครมาสร้างอะไรไว้ตรงนี้ โอเคเปิดไปต่อ
Locked.
ล็อกครับผม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ข้างหลัง โอ้ย มันบั๊ก อุ้ย มาช่วยผมดิเอา
Looks just like the gooey one we saw outside the gate.
And it bit me. Now I got gunk all over my shirt.
อะไรอ่ะ
Now that is a tragedy.
จริงๆมันจะเป็นตอนที่ไอเนี่ยโดนตะปบนะแต่ว่าผมมาทันไง <laughs> คือผมเล่นมาแล้วไงผมก็เลยรู้ไงว่ามันจะโดนซอมบี้ใช่ไหม จริงๆมันต้องโดนซอมบี้กัดก่อนนะครับ รอบหนึ่ง
I guess even a zombie apocalypse can't stop red tape.
โอเค
Shit, this bite is really itching.
You always did fuss over every little scratch.
Little cat
Oh my God.
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นวะ
What the hell happened here?
เนี่ย
Oh,
โอ้พระเจ้า
God.
มีศพคนตายเพียบเลยครับผมรู้สึกว่าแคมป์นี้จะโดนซอมบี้บุกเข้ามานะครับ กด E เพื่อสามารถฆ่าซอมบี้ที่นอนอยู่นะครับไม่มีทางโอเค เอ้ยการฆ่ามันจะได้ไหม
Oh, what a mess.
โอ้ เป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยม นะครับผม
Is it just me, or
โอเค
did it suddenly get really hot?
Maybe we can find you some medicine if we keep looking.
หาอะไรมีด
That'll come in handy.
โอเค เราจะใช้มีดแทนนะครับ ไปค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
Yo, that's a lot of zombies.
โย
We can get past them if we're quiet.
เราสามารถหาอะไร บดบังเพื่อไม่ให้ซอมบี้เห็นได้นะครับ ค่อยๆย่องไป ทำการ stealth นะครับเพื่อเข้าหลังซอมบี้แล้วก็ฆ่าซอมบี้แบบไม่ให้ซอมบี้รู้ตัวนะครับผม ภาคนี้ทำได้ดีเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผม โอเค ข้างหน้าโอ้ข้างหน้ามีซอมบี้ที่ แปลกกว่าชาวบ้านนะครับ ซอมบี้ตัวนี้นี่มัน กรีดได้เปล่า ซอมบี้มันกรีดได้ด้วย เรียบร้อยเฮ้ยใคร ยิง
Hey, get your butts over to the ladder!
เฮ้ย ใครไม่ อยากตายอ่ะรีบขึ้นมา
Go, go, go!
ไปครับผม รีบขึ้นโอเค เรียบร้อยฮะขึ้นไปแล้ว โอเค ครับผม
What are you two doing?
มาทำอะไรที่ นี่
Not supposed to be any civilians here.
ที่นี่ ไม่มี
We thought the army might have food.
ความช่วยเหลือประชาชนนะครับ ผม
Where did everyone go?
เราแค่
Whoever's still in charge shut it down, pulled everybody out.
คิด ว่าจะมี ทหารอยู่ที่นี่นะครับผม
The army's gone, kiddo. Lucky for you, I stuck around to keep an eye out for anyone left behind.
ทหาร ออกไป หมดแล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่นะครับ
Oh, fuck, I feel terrible. I just want to lay down and die.
Hun, you don't look so good.
ไม่นานมันก็จะตายนะครับ ผม
My brother was bitten. I think it's infected.
พี่ชายของฉัน
Got any medicine?
แค่ถูกกัด นิดหน่อย
I've seen this before. You need something special.
บางที
Go find the doc over at the S&B.
คุณอาจต้องการความช่วยเหลือด็อกเตอร์ อยู่ตรง
Tell him I sent you.
ร้านอาหารตรงนู้นนะครับผมอ้าวทำไมไม่ลงไปล่ะเฮ้ย โอเคมา สวัสดีเราซอมบี้ทั้งหลาย มา
Hey, there aren't supposed to be any civilians left in the camp.
เอ้ ย ที่นี่ ไม่มี ความช่วยเหลือให้กับประชาชนแล้วนะครับผู้คนออกไปหมดแล้ว Are you doctor คุณด็อกเตอร์หรือเปล่านะครับ The Cider Back Send here ก็คือ
I always knew she was a softie.
มีคนบอกว่าให้มาหานะครับผม
What do you need?
คุณต้องการอะไร
My brother is sick. I think it might be serious.
พี่ชายฉันป่วยฉันคิดว่าคุณช่วยได้
Uh-huh.
อ๋อ
You'd better come with me.
คุณก็เลยมาหาฉันใช่ไหม ตามเข้ามาสิ
This is like the one that bit me.
นี่คือ
What's wrong with it?
หนึ่งใน ตัวอย่าง
We call it the blood plague. It's contagious to humans, and it takes you while you're still alive.
ไม่ใช่สิ หนึ่ง ในเพื่อนนะครับที่ถูกกัด
Are you saying that's what's gonna happen to me?
แล้วก็ กลายเป็นซอมบี้นะครับผม
Well, probably, but
Yeah
maybe not. Hey, you!
อาจจะไม่
Come here.
เฮ้ยคุณมานี่
You have a flashlight. Look for a sample case in there and bring me whatever you find.
คุณ มีไฟฉายใช่ไหม หา sample นะครับเป็น ยา
I've been researching blood plague with some other civilians.
เอามาให้ ฉัน มันก็ไม่ได้มืดมากนะทำไมคุณไม่
We found a cure that works if you use it soon after infection.
มาหาเองวะ โอเค เป็นถุง ตัวอย่างนะครับ
The army took our lab when they left, but they didn't get everything.
โอเคเอามาได้แล้วเนี่ย
Did you find it?
กิฟ
No cure? Damn. I'll need an infirmary to culture a new dose.
ฉันต้องการที่มันใหม่กว่านี้ตัวอย่างที่มันใหม่กว่านี้นะครับในการทดลองหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ แล้ว
Hey, Doc, shit's getting bad out there.
เฮ้ย ด็อกเตอร์ เราต้องไปแล้วล่ะ
Thanks to all the noise, the Zeds are swarming the perimeter.
คิดว่ามันควร จะไปแล้วมันใกล้จะค่ำแล้ว
This camp is done for. It's time for us to go. All of us.
แคมป์นี้ไม่ปลอดภัย
You know I can't leave Jamie.
ฉัน รู้แต่ฉันยังไปไม่
If you stay, I gotta stay. Then we both die.
ได้ ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่
Jamie's gone.
คุณตาย แน่
But this kid still needs your help.
อ๋อเหมือนประมาณแบบ เด็กๆต้องการ
Okay, fine. Just
ให้คุณช่วย
give me a second.
Make it quick. We don't have much time.
เราต้องไปตอน นี้
Before we go, I need your help.
เราไม่มี เวลาแล้ว
That thing in the cage?
before หลังจากเราไปแล้ว
It was a person once.
เราต้องรีบไปอะไรวะอ่านไม่ทัน
I tried to reverse the effect, but we ran out of time.
ฉันเหนื่อย
I don't have it in me to do what I should.
โอเคโอเค ไปเถอะ
Maybe you do?
โอเคครับคุยกับด็อกเตอร์โอเค bye bye
I'm sorry. I hope you're in a better place now.
ฉันหวังว่า
Listen, I know we've had our problems, but please,
ฉันขอโทษฉันหวังว่าคุณ คงจะไปดีแล้ว
don't let me turn into one of those things.
โอเค welcome to come
You're my brother. I have your back. Always.
Thank you. I'm sorry I wasn't stronger.
All right, time to go. Big sister's got the wheel.
ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือโอเคขึ้นรถ
I heard some rumors about a good place we could hole up.
ไปขึ้นรถได้เวลาไปแล้ว
So how do we survive without the army around?
โอ้
We keep going.
เรา ควรไปได้แล้ว
As long as we stick together, we can survive anything.
คุณจะทำอะไรก็ได้นี่ฮะ State of Decay 2 นะครับยินดีทุกท่านเข้าสู่ State of Decay 2 นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าหากใครที่อยากให้มีซีรีส์นี้ต่อไปนะครับผมก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผมกดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลาคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาด
Sounds like we're empty again. You'd better be close.
This is the place. Pull up here.
นี่คือ แคมป์ของเรานะครับผมถึงแล้วแหละ โอเค
It's not much, but it should keep us safe.
มันอาจจะไม่ได้สวยหรูมากแต่มันก็สามารถทำให้คุณปลอดภัยจากซอมบี้ได้นะครับ
Luckily, I don't need that much to get started.
Good to know.
โอ้โห รถพัง
How are you feeling, little brother?
ขี่มารถพังเลยเหรอ วะ
Like I got hit by a truck. <sighs> This plague shit sucks.
โอเค มาต่อกันเลย
Yes, and you need to take it seriously. Get over to the infirmary, okay?
ตอนนี้ก็น่าจะ
<sighs> Yeah, sure. The infirmary. Maybe that'll fix everything.
โอเคครับ อธิบายให้ประมาณว่าแบบให้คนป่วยไปรักษาก่อนนะครับ นี่ครับ เอาเดวิดไปรักษานะครับ โอเค ก็ทำการ
I gotta rest up. I feel like trash.
เรียบร้อยครับผม Then your team
Please tell me he's gonna pull through.
come up with a plan โอเคครับ
He has to.
This isn't as good as having the actual cure, but I should be able to keep his blood plague from getting worse for a while.
เดวิดฮาร์ดลิควิด
That is, if we can keep our supply of meds from running out.
กำลังได้รับการรักษา
Damn it, this isn't fair!
อ๋อโอ เค
Hey now, don't panic.
ใช้ตรง ไหนอ่ะ
Doc has this under control.
I know how to make a cure that'll work. That's not the issue.
แป๊บนึงเก็บก่อน เราไม่ได้ใช้
I just need more plague samples. My lab didn't have enough.
I think I saw a place where we can find all the samples you'll need.
อ๋อ ให้ผมทำอะไรก่อนแล้วเนี่ย Travel to location where snake อ๋อโอเค ให้เราไปที่นู่นใช่ไหม ก่อนอื่น ผมต้องทำอะไรก่อนปะ
All right, let me just check the trunk for a toolkit.
โอเค เราแค่ต้องเช็คตัวถังรถก่อนโดยใช้ toolkit นะครับ ซ่อมรถนะครับผม โดยการเปิดประตูข้าง หลัง
Some of this would be better off shifted to our base.
โอเค เอานี่ไปไว้ข้างในก่อน มันให้เราอาหารไปไว้ข้างในนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารแทบจะไม่ เพียงพอ
Here you go.
ด้านซ้ายจะเป็นตัวบอกค่าสถานะนะครับของใช้ที่อยู่ในค่ายนะครับผม ต้องใช้ toolkit โอเค Grab the can toolkit from truck เก็บแล้วนะ เดี๋ยวอ๋อ เอาน้ำมัน
I should have this fixed in no time.
ด้วย โอเค ก็ move to the front นะครับ ไปข้างหน้าของรถนะครับ แล้วทำการ repair and damage ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน เพื่อรถอาจจะดีขึ้น
Well, it's running again.
รถดีขึ้นมานิดนึงครับ ผม
We'll see how long that lasts.
แล้วก็ทำการ
I'm putting some gas in the car, but it won't last that long.
move to the back left ไปทางหลังด้านซ้ายนะครับผม ของรถแล้ว
I say we find a gas station and look for more fuel.
ทำการเติม น้ำมัน
The best way to make sure the repairs worked is to take this for a drive.
เรียบร้อยครับผม โฮปโอเคพอขึ้นรถได้นะครับ back to the โอเคครับผมเรียบร้อย อ่ะ
Okay, it's working fine.
เราจะไป
That's a relief.
จุดที่มัน บอกกันต่อนะ
I hate to be stuck walking all the time.
ครับผม
Driving is faster, it's safer, and lets me bring back way more supplies.
The location where snake sound อ๋อ โอเค ไป ต่อ เกมนี้ขับรถได้ด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวเชียว โอเคขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ
This is it.
อะไรอ่ะ
Okay. I'm not letting you down.
เฮ้ยเดี๋ยว
Not like I let Mom down.
สิ เอ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย อย่าให้ ซอมบี้ตาสีแดง
So tired.
มันกัดคุณได้นะครับถ้ามันตบคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดอาการ ติดเชื้อนะครับ ยิ่งติดเชื้อมากๆ เนี่ย
All right, I found the plague sample we need.
ยิ่งทำให้เรา ต้องใช้ ยา
Nice work. We're one step closer to the cure my patient here needs.
เยอะขึ้น นะครับ เริ่มแรกมันก็จะมีไข้หลังๆมาก็จะทำให้แบบว่าคนมีอาการแบบว่า กลายเป็นซอมบี้เนี่ย เกมนี้ถ้าใครตายแล้วตายเลยนะครับ คนที่ตายแล้วคือตายเลยนะครับโอเค ขึ้นมาบนหน้ารถอ่ะ เออ นี่จัดไปเลยเขาโทษ ผมเนี่ยโหดมาก นะครับผม
Okay, I brought back the sample.
เรียบร้อย
How's he doing?
มาถึงแล้ว
I'm starting to think dying would be better than this.
มันจะสอนวิธี การ ผสมยาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ
Relax. Everything will be fine. And you, please drop the sample in our supply locker.
เรียบร้อย แล้วก็ไป put the plan clear your
We now have enough plague samples to make the cure for my brother.
โอเคครับ ผม
We should get on that as soon as possible.
พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ ทำการกดที่รูปหัวใจ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมโอเค
Okay, I have the cure in hand. No more lying around for you.
ต้อง ใช้นี่ 5 อันนะครับ
Not to stress you out or anything, but I'm still kind of dying here.
แล้วก็ไปที่
I've been sick a lot of my life. Nothing ever like this.
I got coming here
This is our best shot.
เรียบร้อยครับผม ทำการ
Let's hope it's good enough.
ฉีดยาโดสเข้าไป
Okay, medicine. Work your sciencey magic.
เรียบร้อยครับฉีดที่คอแต่จับที่หัวไหล่
Woo, feeling good and ready.
Thank you.
ฉันมีความ รู้สึกที่ดี
Because of us working together, my brother is alive.
ขึ้นเนี่ยครับ ผม
As long as we stick together, I have a feeling we'll be in this for the long haul.
เกมนี้มีการสามารถทำให้ฟื้นขึ้นมา ได้ด้วยนะครับ
Uh-oh, here comes trouble.
ผม โอเค
All right, we survived. That's good. But we ain't the only ones out here trying to do that. Unless we start killing some uglies, nobody's gonna last in this town for long.
โอเคกดตัว
In my experience, the best way to find uglies is to follow the screamers.
M อันนี้คือจะเป็น quest นะครับผม
I saw one on our way into town.
โอเคครับทุกคนครับเอา เป็นว่าพอไปแค่นี้
We should worry about our base before we go out hunting Zeds.
ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ซีรีส์นี้ อยู่นะครับก็ฝากกด
For this place to be functional, we need to upgrade it with some building materials.
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปนี้ต่อนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนข่าวสารนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะฮะจะได้แบบเฮ้ยคลิปใหม่ลงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม